และนี่ก็คือเป้าหมายระยะสั้นและเป้าหมายระยะยาวของร้านกาแฟอาตี๋โกปีครับต้องบอกว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทายทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาตี๋โกปีจะงัดเอาสุดยอดกลยุทธ์เด็ดๆอะไรมาพิชิตเป้าหมายไปชมกันต่อเลยครับ
เริ่มต้นกลยุทธ์ที่1นะครับ เราจะสร้างอาตี๋ไร้เหลี่ยวเราจะจำลองร้านอาตี๋เนี่ย
ครับ
ทุกอย่างขึ้นไปไว้บนรถ แล้วเราก็จะไปขายที่แหล่ง นักท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีเช่นอำเภอสวนผึ้ง
กลยุทธ์พิชิตเป้าหมายกลยุทธ์แรกก็คือสร้างรถขายกาแฟเคลื่อนที่ใช้ชื่อว่าอาตี๋ไร้เหลียวนั่นเองครับ
แล้วรถโมบายนี้มันจะเป็นอะไรรถมอเตอร์ไซค์รถ
คล้ายๆกับรถตู้อะค่ะ
เป็นรถตู้ประมาณเท่ากับรถตู้อันนี้ทำหรือยัง
ใช่ อันนี้ทำโครงรถขึ้นมาเสร็จแล้ว
โอ้
ตอนนี้ก็คือแทนที่จะส่งขนมอย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็นร้านอาตี๋ไร้เหลี่ยวเคลื่อนที่
ใช่
สร้างอีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมาอาตี๋โกปีก็ยังไม่ติดเลยก็เป็นสร้างแบรนด์ว่าอาตี๋ไร้เหลี่ยวแล้วตกลงอาตี๋ไร้เหลี่ยวหรืออาตี๋โกปีเพราะอาตี๋เนี่ยเป็นคำสามัญมากเลยเขาเรียกลูกคนเล็กเนี่ยเขาเรียกอาตี๋หมดนะในเมืองไทยอาตี๋เพียบ เวลาคุณไปจดแบรนด์นะก็บอกอาตี๋เยอะแยะไปหมดแล้วมันก็เล่าเหลี่ยวไล่เหลี่ยวทุกคน คุณไปจดไม่ได้นะ
เจอปัญหาเรื่องชื่อของแบรนด์ที่เป็นชื่อสามัญเกินไปซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่คนทำธุรกิจควรคำนึงถึงแล้วแบบนี้จะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร
ก็เหตุผลที่ว่า ทำไมถึงว่าเปลี่ยนเป็นอาตี๋ไร้เหลี่ยว ทำไมไม่ใช้อาตี๋โกปีเหมือนเดิม เหตุผลหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเรานำรถออกไปขายเนี่ยสินค้าเราไม่ได้มีกาแฟอย่างเดียว เราต้องมีสินค้าอย่างอื่นด้วยเช่นเบเกอรี่ของที่บ้าน ไปด้วยเราจะมาใช้โกปีเดี๋ยวคนอ้าว นึกว่าขายกาแฟอย่างเดียว
เรากำลังบอกว่าถ้าคุณจะสร้างแบรนด์มันต้องมีเอกลักษณ์มันต้องจดได้มันไม่ใช่เลียนแบบง่ายและมันต้องต่อยอดได้ด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปขายโรงเรียนอาตี๋โกสกู อาตี๋โกแคคานอไปขายริมคลองเนี่ยเต็มไปหมดเลย มันง่ายเกินไปไง
ทางฝั่งขาโหดของเรานี่ก็ยังยืนยันครับว่าการตั้งชื่อแบรนด์ของอาตี๋โกปียังไม่มีความแตกต่างนั่นเองครับ
คุณชรายุทธเคย สอบถามลูกค้าที่มาในร้านมาว่านักท่องเที่ยวนะกลุ่มลูกค้าเราเนี่ย เขาชอบอะไรในร้านเราคือเพราะว่าบังเอิญมันอยู่ในจุดที่อารมณ์ได้นะฮะถนนนี้เป็นถนนคนเดินนะฮะสร้างบรรยากาศได้ถ้าเป็นจุดสปอตอันหนึ่งเขาก็เลยมานั่งกาแฟก็ไม่ได้เลวอะไร หรือเปล่านั่นข้อที่หนึ่ง
ก็เหตุผลที่ ลูกค้านะครับส่วนมากก็คือหนึ่งรสชาติของกาแฟก็คือ ถือว่าใช้ได้แปลกใหม่น่าสนใจ
เขามีไหมที่บอกโดดเด่นมากที่จะต้องมากินไม่กินไม่ได้ กาแฟร้านนี้
ผมไม่อยากจะโม้ไง
โม้เลยถึงเวลาแล้วคุณโอกาสตรงนี้อยู่นิ่งไม่ได้แล้วคุณเงียบก็ได้แต่คุณก็เสียสิทธิ์ไปเลย
เหตุผลก็คือผมมีความ
ถ้าเรื่องนี้ไม่โม้นะแล้วคุณออกอาตี๋ไร้เหลี่ยวเนี่ยคุณไปที่อื่นแล้วคุณไม่มีแบรนด์ที่นี่อยู่เลยเนี่ยนักท่องเที่ยวที่อยู่ที่สวนผึ้งเขาไม่รู้ว่าอาตี๋ไร้เหลี่ยวเป็นใครนะ
ก็คือลูกค้าเนี่ย ติด มันคือประมาณว่า consumer relationship อะครับ ก็คือติดการบริการ
Customer
ติดการบริการไม่ใช่ติด รสชาติกาแฟ
รสชาติดีบริการเยี่ยมค่ะ
รู้แล้ว
Exceptional service ยังไงฮะ
มีความเป็นกันเองกับลูกค้าค่ะ
มาตบหลังตบไหล่เลยเหรอ
อันนั้นไม่ได้เรียกกันเองแล้วมั้งคะ
เอากันเองนี่ตบไหล่นะไปกูมากินแล้วเหรออาแปะ
อันนั้นข้ามรุ่นแล้วค่ะ
ที่กำลังจะพูดที่ผมเชื่อว่าอันนี้คือสังคมติดหรือยังสังคมที่ร้านนี้ก่อนที่จะออกไปเล่
เนี่ยเข้าในร้านอะ
ผมมีความรู้สึกว่ามันได้รับความยอมรับระดับหนึ่ง ranking
เต็ม10 เนี่ยได้เท่าไหร่
ถ้าเกิด ranking เรียงจากหนึ่งมากที่สุดก็ระดับหนึ่งครับ
โอ้โห มั่นใจว่าการบริการมาเป็นอันดับหนึ่งซะด้วยครับ
อันที่สองก็คือเราจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่ให้เข้าถึงลูกค้ามากขึ้น คือออกเป็นผสมผสานระหว่าง รสชาติของกาแฟสดมาผสมลงใน กาแฟตัวนี้ครับโกปี
คือยังไงเป็นอะไรฮะ
ก็คือเราจะมีโกปีชิโน่โกปิเต้โกปีมอคค่า
อ๋อเพิ่มรสประเภทของกาแฟให้มากขึ้นทางเลือกของกาแฟให้มากขึ้น
ใช่ครับ
น่าสนใจทีเดียวครับ โดยทางร้านจะออกกาแฟรสชาติใหม่เพื่อให้เข้าถึงลูกค้ามากขึ้นครับ
โอ้ไปนี่เลย มาเลยชิมเลย
เอาละครับ ตอนนี้คณะกรรมการก็ได้ลองลิ้มชิมกาแฟรสชาติใหม่แล้วล่ะครับ
เป็นไงฮะกรรมการ
ไม่แตกต่าง
ไม่ถึงต่างกรุงเทพมีกินครับ
ไม่แตกต่าง
ผมทำแบบเวียดนามนะครับ
ไม่ลูกค้าไม่รู้ด้วยไม่แต่ผู้บริโภคเขาสนใจเหรอเรื่องวิธีการอย่างไอตัวไอกาแฟร้อนตอนแรกที่โกปีที่เรากินอันนั้นรู้สึกได้ถึงความแตกต่างของรสชาติ
คือเขา นี้ที่มาวีก็มี คนละอย่างไม่ต้องโทรมา
อ่าครับ
ใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยที่เรากำลังพูดถึงว่ารสชาติไม่ได้แตกต่างจากที่เรากินทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเองคงไม่ได้สนใจหรอกว่าทำมาต้นตำรับมาจากไหนเขาต้องการไอเนี้ย
อ่า
จริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาหรอกว่ามีหรือไม่มีแต่ว่าเราทำอย่างนี้รสชาตินี้ให้เขาได้มันก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ
เห็นด้วยกับคุณทวีครับ เพราะว่าการทำธุรกิจนั้นหัวใจสำคัญก็คือการนึกถึงความต้องการของลูกค้าเป็นหลักครับ
ก่อน
จะออกเป็น premium product ในช่วงเทศกาล
คือ
high season นะครับ ก็อาทิเช่นโอเล่
โอเล่
ครับ
ลูกอม
กาแฟโอเล่เป็นกาแฟที่ชงจากน้ำเย็น
แปลว่า
กาแฟที่ชงด้วยน้ำเย็นมีด้วยเหรอครับเนี่ยเล่นเอาคณะกรรมการนี่แปลกใจไปตามๆกันเลยล่ะครับว่าแต่มันต่างกับกาแฟทั่วไปยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวรสชาติอะฮะ
เดี๋ยวให้การจะคิดไป
มันจะ
รสชาติ
เรื่อยๆ
ต่างกันจากชงร้อนยังไงมั่ง
ผมโฟกัสไปที่กรรมวิธีการชง
และความโดดเด่นของกาแฟที่ชงด้วยน้ำเย็นก็คือวิธีการชงที่แตกต่างจากกาแฟทั่วไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือเครื่องชงกาแฟด้วยน้ำเย็นครับว่าแต่มันจะชงได้ไวเหมือนน้ำร้อนไหมครับเนี่ย
อันนี้ทำงานด้วยตัวของเขาเอง
เฮ้ยจริงเปล่า
ใช้เวลาในการชงทั้งหมด 8 ชั่วโมง
โอ้โหใช้เวลาชงถึง8ชั่วโมงทำไมมันนานขนาดนั้นล่ะครับ ชักอยากรู้แล้วสิครับว่ากาแฟที่ชงด้วยน้ำเย็นแบบนี้รสชาติมันจะละมุนลิ้นขนาดไหนเราลองให้คณะกรรมการชิมกันดูดีกว่าครับ
โอเล่ก็คือจริงๆก็
มันมาจากอะไร
มันจะคล้ายๆกับโอเลี้ยงแต่ว่าโอเลี้ยงเนี่ยชงจากน้ำร้อน โอเล่เนี่ยชงจากน้ำเย็น
ก็เนี่ยมันก็เหมือนโอเลี้ยงที่เรารับประทานแล้วนะ
ไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ
แค่ชิมจิบแรกก็โดนซะแล้วล่ะครับทางฝั่งขาโหดของเรานี่ยังไม่เห็นถึงความแตกต่างจากกาแฟที่ชงด้วยน้ำร้อนครับ
คุณขายแก้วเท่าไหร่เนี่ย
88 บาทครับ
88 บาททำไมไม่ขาย90ล่ะ
88 บาท
คือสินค้าตัวนี้ผมเล่นทางด้าน
ผู้ใหญ่บอก
การตลาดเยอะพอสมควรนะครับ ก็คือเช่น ผมผลิตในปริมาณที่น้อยเป็น limited edition
โอ้โห
เป็นสินค้าตัวนี้เป็น limited edition คนจะหาทานได้ยาก
หนึ่งวันขายเฉพาะกี่แก้ว
ก็ตอนนี้คำนวณว่าเริ่มต้นจากที่ 1 ชุดเนี่ยชงได้ประมาณ 6 แก้ว
มันเสียเวลาว่ะ คุณเอาเวลาไปทำไอ้มีกรอบไก่นี่ดีกว่า
โอ้โดนอัดหนักซะแล้วล่ะครับแต่ไม่เป็นไรเอากลยุทธ์ต่อไปมาสู้ต่อดีกว่าครับ
จำหน่ายการชงเวียดนามนะครับ ชุด starter kit อะครับ
คนที่งงเรื่องชงเนี่ยเขาเอาเครื่องชงเอามาขายเลยครับ
และกลยุทธ์ที่ 4 ก็คือการขายชุดชงกาแฟเวียดนามสำหรับชงดื่มเองที่บ้านนั่นเองครับ
คุณสามารถที่จะทำกาแฟเองที่บ้านได้เป็นกาแฟเวียดนามครับ
ทำไมต้องติดกับเวียดนามเหลือเกินนะผมไม่เข้าใจ
คุณไปหลงสาวเวียดนามหรือเปล่า คุณมีแฟนที่เวียดนามหรือเปล่า
ในเมื่อ เหตุผลที่ว่าถ้าเกิดอาจารย์บอกว่ากาแฟเวียดนามของผมเนี่ยมีเสน่ห์ น่าสนใจ ผมก็ดึงกาแฟเวียดนามตัวนี้แหละเป็นเสน่ห์ของผมให้ทุกคนเนี่ย เข้ามาหาผม
แต่ตรงนี้กาแฟเวียดนามไม่ใช่เสน่ห์นะฮะร้านกาแฟเวียดนามที่ไม่เปิดในเมืองไทยเนี่ยเจ๊งหมดเลยนะไม่มีใครประสบความสำเร็จนะ
ถูกต้องครับ มีร้านผมเนี่ยแหละที่อยู่ได้
แล้วถ้ามั่นใจแล้วทำไมคนไม่เข้าร้าน
โอ้โหโดนอีกแล้วครับถ้ามั่นใจแล้วทำไมคนไม่เข้าร้านล่ะครับเจอคำถามนี้เข้าไปจะตอบยังไงกันดีล่ะครับเนี่ย
ถ้ามั่นใจเนี่ยทำไมไม่สามารถเรียกคนในจังหวัดเนี่ยให้มากินในร้าน ได้อะไรเงี้ย
ก็เหตุผลที่ว่าอันดับแรกก็คือ เรื่องสถานที่จอดรถ ที่ไม่มีนะครับ
ก็ในเมื่อเราเยอะมีของดีเหมือนคนจะไปร้านอาหารร้านหนึ่งใช่ไหมฮะต้องเข้าซอกเข้าซอยเข้ายังไปหาต้องด้นด้านไปกินให้ได้อย่างเงี้ยทำไม
ครับ
กรรมการจะบอกว่าเรื่องรถไม่ใช่เป็นเรื่องประเด็นที่จะมาบอกว่าคนจะมา
ติดถนนเลยนะอะไรเงี้ย
หรือไม่มา
หรือไม่มา
ร้านไหนอร่อยตอกซอกซอยเดินเข้าไปผมยังเดินเลยผมเคยรอร้านหนึ่งนะยำแหนมเพชรบุรีซอย5 7 ชั่วโมงครับ
รอไหมครับ
รอครับ นั่นคือการดั้นด้น
ขาโหดของเรานี่ดุดันขึ้นเรื่อยๆครับต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ดูท่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วล่ะครับแต่ยังไงก็อย่าเพิ่งท้อสู้กันต่ออีกสักตั้งครับ
แค่คือเวลาคิดเนี่ยอย่าคิดจากตัวเราไงคิดจากลูกค้าว่าเขาต้องการหรือเปล่าถ้าคิดจากตัวเราดูซิว่าอะไรที่มันเป็นตัวที่ make money ให้เราและมีศักยภาพ ถ้าตัวนั้นเนี่ย make ศักยภาพกว่าทำไมไม่ใช้ความพยายามทรัพยากรเวลาไปพัฒนาตัวนั้นแทนที่จะเอาพลังทั้งหมดมาพัฒนาตรงนี้เยอะมากเลยคุณสรายุทธ คุณไม่สามารถจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างได้นะ ทำธุรกิจนะ คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในร้านเดียวกันหมดไม่ได้นะคุณต้องรู้จักเลือกนะ กลยุทธ์เนี่ยเลือกว่าจะไม่ทำอะไรด้วยนะครับ นี่คือลูกค้าเรานี่ไม่ใช่ลูกค้าเราเอาทุกอย่างไม่ได้นะครับ positioning หรือเวลาเขาคิดถึงเรามันต้องชัดว่าเราเป็นอะไร
ต้องถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจที่เดียวครับ ไม่ใช่แค่เลือกที่จะทำแต่ต้องเลือกที่จะไม่ทำอะไรด้วยมาตอนนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับว่ากรรมการทั้ง4ท่านจะเลือกที่จะให้แตกหรือไม่แตก เรามาดูสรุปกลยุทธ์กันก่อนดีกว่าครับ แล้วช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าอาตี๋โกปีจะตีโจทย์ได้แตกหรือไม่ สักครู่เดียวครับ
ช่วงไอเดียเด็ดรอบโลก หลายคนคงเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่สวมใส่ ไม่ว่าจะเป็นการหาขนาดของเสื้อที่ใส่ไม่ได้ หรือเสื้อผ้าที่เตรียมมาไม่เพียงพอตอนไปเที่ยว แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณได้พบกับสเปรย์สิ่งทอ ซึ่งสเปรย์ชนิดนี้มีส่วนผสมของ cotton fiber โพลิเมอร์ และตัวทำละลาย เมื่อฉีดพ่นสเปรย์นี้ออกมาสัมผัสกับผิวหนัง สารที่ออกมาจะแห้งในเวลาเพียง 15 วินาที และกลายเป็นเสื้อผ้ารัดรูปไปตามร่างกาย และยังสามารถนำเสื้อผ้าที่ได้ไปทำความสะอาด และนำกลับมาใส่ซ้ำได้อีกด้วย เพราะมีความยืดหยุ่นและทนทานไม่ต่างจากเสื้อผ้าปกติเลย สเปรย์สิ่งทอนี้ถือเป็นวิวัฒนาการการผลิตสิ่งทอในอนาคตที่ถูกคิดค้นขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับ